ด้วยสภาพสังคมเมืองของกรุงเทพมหานคร และวิถีชีวิตของประชาชนที่เปลี่ยนแปลงไปในปัจจุบัน ส้วมสาธารณะ จึงเข้ามามีบทบาทสำคัญในชีวิตประจำวันมากขึ้น ดังนั้น ส้วมสาธารณะในสถานที่ต่างๆ จึงต้องมีความสะอาดและไม่เป็นแหล่งแพร่กระจายของโรคติดต่อ กรุงเทพมหานครได้เล็งเห็นถึงความสำคัญและความจำเป็นที่ต้องมีส้วมสาธารณะ ที่สะอาดได้มาตรฐาน กรุงเทพมหานคร จึงได้รณรงค์ส่งเสริมให้มีการพัฒนาส้วมสาธารณะ ในสถานที่ต่างๆ ได้แก่สถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิง ศาสนสถาน ร้านอาหาร และสถานีขนส่งมวลชน เป็นต้น เพื่อให้ส้วมสาธารณะได้มาตรฐาน ทั้งในด้านความสะอาด ความเพียงพอ และความปลอดภัย รวมทั้งรณรงค์ให้ประชาชนมีพฤติกรรมในการใช้ส้วมที่ถูกต้อง การประกวดสุดยอดส้วมแห่งปีของกรุงเทพมหานคร เป็นกิจกรรมหนึ่ง ที่กรุงเทพมหานครจัดขึ้นเพื่อเชิดชูเกียรติและเป็นกำลังใจแก่เจ้าของสถานที่ส้วมสาธารณะที่ให้ความสำคัญและประสบความสำเร็จในการพัฒนาส้วมสาธารณะในสถานที่ของตนให้ได้มาตรฐาน สำหรับในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นี้ มีสถานที่เข้าร่วมประกวดสุดยอดส้วมแห่งปีกับกรุงเทพมหานครจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่ ราย และกรุงเทพมหานครได้คัดเลือกสถานที่เป็นสุดยอดส้วมแห่งปีของกรุงเทพมหานคร ประจำปี พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ในกลุ่มสถานที่ต่างๆ ดังนี้ กลุ่มศาสนสถาน ได้แก่ วัดไตรมิตรวิทยารามวรวิหาร เขตสัมพันธวงศ์ กลุ่มสถานีบริการน้ำมันเชื้อเพลิงได้แก่ บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน สาขาวิภาวดีรังสิต เขตหลักสี่ กลุ่มร้านอาหารได้แก่ ร้านอาหารบ้านเคียงดิน เขตทวีวัฒนา กลุ่มโรงพยาบาลประเภทรัฐบาลได้แก่ โรงพยาบาลตากสิน เขตคลองสาน และประเภทเอกชนได้แก่ โรงพยาบาลพญาไทสาม เขตภาษีเจริญ กลุ่มห้างสรรพสินค้าและศูนย์การค้าได้แก่ ศูนย์การค้าเทอร์มินอลทเวนตี้วัน เขตวัฒนา กลุ่มสถานศึกษาประเภทประถมศึกษารัฐบาลได้แก่ โรงเรียนวัดเทวราชกุญชร เขตดุสิต ประเภทประถมศึกษาเอกชนได้แก่ โรงเรียนพเดิมศึกษาเขตภาษีเจริญ และประเภทอาชีวศึกษาได้แก่ วิทยาลัยเทคโนโลยีวิบูลย์บริหารธุรกิจ รามอินทรา เขตบางเขน กรุงเทพมหานครขอแสดงความยินดีกับสถานที่ดังกล่าวทั้ง เก้า แห่ง ที่เป็นสุดยอดส้วมสาธารณะแห่งปีในปีนี้ และขอชื่นชมในความตระหนัก และเห็นความสำคัญของส้วมสาธารณะ จนประสบผลสำเร็จในครั้งนี้ กรุงเทพมหานครหวังเป็นอย่างยิ่ง ว่าส้วมสาธารณะ ที่ได้รับรางวัลสุดยอดส้วมแห่งปีของกรุงเทพมหานคร ทุกแห่ง จะคงความเป็นสุดยอดส้วมของกรุงเทพมหานครของประชาชนตลอดไป และสุดท้ายนี้กรุงเทพมหานคร ขอขอบคุณสถานที่ทุกแห่งที่เข้าร่วมประกวดสุดยอดส้วมสาธารณะแห่งปี กับกรุงเทพมหานครในปีนี้ และขอเป็นกำลังใจในการพัฒนาต่อไป